สวัสดีครับในระหว่างสงครามรัสเซียกับยูเครนสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ยินแล้วก็มีการโปรโมทกันก็คือโลกที่มีหลายขั้วความหมายคืออะไรล่ะครับซึ่งปูตินออกมาพูดว่าตอนนี้เนี่ยโลกมีหลายขั้วนี้ไปแล้วเหมือนกับปูตินจะพูดว่าตัวเองทำสำเร็จแล้วที่ขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำโลกคนไทยส่วนน้อยแต่ว่ามากนะครับตีความว่ารัสเซียเนี่ยจะขึ้นมาเป็นผู้นำโลกมาจัดระเบียบโลกร่วมกับจีนแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับคำว่าโลกที่มีหลายขั้วคือมีผู้นำทางเศรษฐกิจหลายฝ่ายหลายประเทศรัสเซียก็อยากเป็นหนึ่งในหลายขั้วนั้นไม่ใช่ว่ารัสเซียอยากขึ้นมาเป็นผู้นำโลกร่วมกับจีนแต่เพียงลำพังนะครับอย่างที่ตีความกันอันนี้พูดให้เข้าใจง่ายๆคือรัสเซียเรียกร้องให้เห็นหัวรัสเซียบ้างรัสเซียอยากมีส่วนร่วมในการเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจเพราะรัสเซียมองว่าตอนนี้นะครับตะวันตกครอบครองเศรษฐกิจนี้ไว้หมดรัสเซียแข่งขันนี้ไม่ได้ซึ่งมันก็เป็นไปตามกลไกตลาดนะครับ ตะวันตกมีทั้ง demand และก็ supply เป็นตลาดใหญ่แม้แต่รัสเซียกับจีนก็ยังต้องพึ่งพาตะวันตกเมื่อมีอำนาจซื้อก็ย่อมมีอำนาจในการต่อรองนะครับอธิบายเพิ่มเติมตะวันตกเนี่ยผลิตสินค้าขายได้เยอะและตะวันตกเขาก็มีการซื้อสินค้าเยอะเพราะฉะนั้นตะวันตกมีอำนาจต่อรองในฐานะผู้ขายนะครับซึ่งลูกค้าต้องการสินค้าก็สามารถตั้งราคาได้กำไรเยอะในขณะเดียวกันนะครับตะวันตกเป็นผู้บริโภคอันนี้ก็มีอำนาจต่อรองในฐานะผู้บริโภคถ้าสินค้าจะเอาเข้าไปขายในแถบยุโรปตะวันตกต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยถ้ามีข้อสงสัยสินค้าถูกระงับห้ามส่งขายนะครับถ้าการผลิตผิดนโยบายเตือนด้วยการขึ้นกำแพงภาษีถ้ายังไม่แก้ไขอันนี้ก็คว่ำบาตรไปเลยห้ามนำเข้าสินค้าซึ่งทุกประเทศต้องทำตามกติกานะครับเพราะว่าอยากค้าขายกับยุโรปตะวันตกสหรัฐอเมริกาแคนาดารวมถึงออสเตรเลียเพราะว่าเป็นตลาดใหญ่ได้ขายนี้แน่นอนนะครับนี่คืออำนาจต่อรองของตะวันตกที่รัสเซียนี้ไม่ชอบเพราะรัสเซียแข่งขันกับเขานี้ไม่ได้นะครับขนาดเศรษฐกิจของรัสเซียพอๆกับเกาหลีใต้นี้เท่านั้นซึ่งมันก็เล็กมากถ้าเทียบกับสหภาพยุโรปและก็สหรัฐอเมริการัสเซียต้องการขึ้นมาเป็นผู้นำโลกแข่งกับเขาบ้างแต่ว่าพรรษานี้ไม่ถึงนะครับ การตั้งกลุ่ม BRICS ที่มีจีนรัสเซียอินเดียบราซิลและก็แอฟริกาใต้อันนี้ก็เพื่อดึงเอามาเป็นพวกตามทฤษฎีแล้วนะครับแค่อินเดียจีนแล้วก็บราซิลมันก็คิดเป็นตลาดครึ่งโลกนี้ไปแล้วมันโค่นตะวันตกได้แน่นอนหากว่าทำเองขายเองใช้เองกันในกลุ่มมันก็จะตัด demand จากตะวันตกออกไปหรือว่าตัดลูกค้าของตะวันตกนี้ออกไปนะครับแต่ว่าความจริงแล้วทั้งอินเดียจีนแล้วก็บราซิลเนี่ยตัดขาดตะวันตกนี้ไม่ได้ก็ยังต้องการสินค้าของเขาก็ต้องไปซื้อของเขาอยู่ดีที่สำคัญนะครับสินค้าส่งออกของทั้งอินเดียจีนและก็บราซิลส่วนมากขายกับตะวันตกตะวันตกเป็นคู่ค้าสำคัญไม่สามารถตัดตะวันตกออกจากชีวิตได้ รัสเซียนี่ชิงสุกก่อนห่ามคิดว่าตัวเองมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจจากการขายพลังงานให้กับยุโรปเอาจริงรัสเซียก็ยังพึ่งพาตะวันตกนี้เช่นกันรัสเซียหวังดึงพรรคพวกมาสู้กับตะวันตกมีการจะใช้สกุลเงินนี้ร่วมกันนะครับในกลุ่มBRICSก็เพื่ออำนาจต่อรองและทำให้สกุลเงินนี้แข็งแกร่งผันผวนน้อยซึ่งสหภาพยุโรปนี่เคยทำมาก่อนนะครับก็คือเงินยูโรปัญหาคือการที่จะใช้สกุลเงินร่วมกันเนี่ยมันต้องแข็งแกร่งร่วมกันนะครับหากสมาชิกไม่แข็งแกร่งคนใดคนหนึ่งก็จะดึงเพื่อนนี้ตกต่ำเป็นภาระเป็นไส้ติ่งได้นะครับกรณีของเงินยูโรนะครับกรีซจัดโอลิมปิกเป็นหนี้มหาศาลใกล้เจ๊งส่งผลต่อค่าเงินยูโรมันก็จะพังกันไปหมดนะครับเยอรมันแล้วก็ประเทศอื่นเนี่ยต้องมาแบกรับภาระหนี้ของกรีซนี้ไปด้วย จึงทำให้หลายประเทศนี้ไม่พอใจมากนักแต่ว่ากลุ่ม BRICS เนี่ยคนที่มีปัญหาก็คือรัสเซียซึ่งก็เป็นตัวตั้งตัวตีนอกจากรัสเซียเศรษฐกิจเล็กกว่าเพื่อนแล้วนะครับค่าเงินของรัสเซียก็ยังตกต่ำดำดิ่งไม่มีอนาคตเพื่อนๆก็ลังเลถ้าตกลงมาใช้สกุลเงินร่วมกันเนี่ยต้องแบกรับภาระของรัสเซียนี่อย่างหนักเพราะว่าตะวันตกนี้คว่ำบาตรนะครับทำให้สมาชิกอย่างอินเดียงอแงจีนนี่ไม่พูดบราซิลผวาแอฟริกาใต้นี่หลับตาปิบๆมันจะมีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะครับขาดทุนยับอินเดียไม่เอาสกุลเงินร่วมตอนนี้รัสเซียคือภาระนะครับ และสมาชิกกลุ่ม BRICS ที่เหลือเนี่ยก็ไม่น่าจะฝืนนะครับแอดมินมองว่าสกุลเงินร่วมของกลุ่ม BRICS เนี่ยไปต่อไม่ได้รัสเซียนี่ผิดหวังการที่ปูตินออกมาบอกว่าตอนนี้โลกได้มีหลายขั้วนี้ไปแล้วหมายถึงเป้าหมายของรัสเซียเนี่ยสำเร็จแล้วกองเชียร์รัสเซียก็อย่าเพิ่งดีอกดีใจเพราะว่ามันจะเป็นการปล่อยไก่ได้นะครับจำการบุกกรุงเคียฟได้ไหมพอรัสเซียโดนทุบต้องถอยแบบราบคาบปูตินรีบออกมาบอกว่าภารกิจในกรุงเคียฟได้เสร็จสิ้นแล้วก็เลยถอยตอนนี้รัสเซียยังอยู่ในแผนแผนพ่อแผนแม่กองเชียร์รัสเซียก็ปลาบปลื้มนะครับความจริงรัสเซียพลาดแพ้ผิดแผนต้องถอยครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับปูตินนี่บอกว่าทำให้โลกมีหลายขั้วนี้สำเร็จแล้วซึ่งความจริงกลุ่มBRICSเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนไม่คืบหน้ามันเป็นนิสัยของรัสเซียนะครับพูดอะไรเชื่อไม่ได้และก็มักจะตรงกันข้ามและแอดมินมองว่ากลุ่มBRICSเนี่ยแตกไปแล้วในทางปฏิบัติแต่ว่าไม่พูดออกมาเฉยๆรัสเซียเลยออกอาการแบบนี้นะครับ รัสเซียขนาดเศรษฐกิจหรือว่าความรวยเนี่ยเท่ากับเกาหลีใต้แต่ว่าเกาหลีใต้มีสินค้าเทคโนโลยีนี่มากกว่ารัสเซียเป็นลูกค้าของเกาหลีใต้นี้ด้วยซ้ำรัสเซียมีแต่พลังงานนะครับและถ้าพูดกันแบบตรงๆเนี่ยเกาหลีใต้จะมีการช่วยเหลือประเทศอื่นมากกว่ารัสเซียอย่างให้ทุนเงินช่วยเหลือประเทศยากจนถึงจะเป็นคอมมิวนิสต์ก็ตามนะครับเกาหลีใต้นี้ช่วยหมดเกาหลีใต้ให้เงินช่วยเหลือมากกว่าที่รัสเซียช่วยแน่ๆความคิดที่มันต่างกันนะครับระหว่างโลกเสรีกับคอมมิวนิสต์เผด็จการนิสัยรัสเซียนี่แก้ไม่ได้กดขี่เอาเปรียบเห็นแก่ตัวมาก่อนเสมอนะครับตอนนี้มันชัดเจนขึ้นพันธมิตรนี่เริ่มคิดแม้แต่สัญญาจะแลกโดรนอิหร่านกับsu35ตอนนี้อิหร่านก็ยังไม่ได้su35 35 เพราะว่าอิหร่านเนี่ยไม่มีอำนาจในการต่อรอง พันธมิตรจนๆรัสเซียไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจีนกับอินเดียเนี่ยอันนี้รัสเซียต้องพึ่งพาเขา เราจะเห็นว่าเกมเศรษฐกิจของรัสเซียก็ดูไม่มีอนาคต ส่วนเกมการสู้รบรัสเซียก็ไม่ได้เปรียบ ปิดทะเลดำก็ไม่ได้ เอาจริงรัสเซียเหมือนจะไม่สมหวังอะไรเลยนะครับ อันนี้มีผู้ชมสอบถามเรื่อง MiG-41 นี้เข้ามาว่าเป็นอย่างไร อันนี้อาจจะมีคนเสนอข่าวนี้ จริงๆบริษัทมิโกยันมีโครงการมานานมากแล้ว ก็อย่างที่เรารู้นะครับ ว่าตอนนี้รัฐบาลของรัสเซียเนี่ยไม่ได้สนิทกับมิโกยัน รัฐบาลรัสเซียไปสนับสนุนซุกคอยมากกว่า ซึ่งรัฐบาลของรัสเซียนี่ถือหุ้นอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าสื่อรัสเซียรายงานว่า MiG-41 ใกล้จะถูกเข้าประจำการ แล้วก็จะบินทดสอบในปีนี้ แล้วก็จะประจำการอีก 2-3 ปีข้างหน้า แน่นอนว่าไม่ใช่ so far so good แต่ว่าเป็น so far นี่อย่างเดียวนะครับ ก็คือยังอีกไกล แอดมินวิเคราะห์นะครับ การที่รัสเซียเนี่ยมีข่าวกับ MiG-41 หรือว่าพยายามออกข่าว MiG-41 เป็นเพราะความหวัง หลังจากที่สื่อของรัสเซียผิดหวังกับเครื่องบินของกองทัพรัสเซีย อันนี้ก็พยายามหาที่พึ่งทางใจนะครับ แล้วก็ MiG-31 คือเครื่องบินที่ได้เรื่องได้ราวที่สุดในตอนนี้ของรัสเซีย แม้ว่าจะบินอยู่ในเขตของตัวเองแล้วก็ปล่อยขีปนาวุธก็ตามนะครับ แน่นอนว่า MiG-31 มันดูล้าสมัยไม่สมศักดิ์ศรีมหาอำนาจเบอร์ 2 อันนี้ก็พยายามนึกถึง MiG-41 ที่มีภาพการออกแบบที่ดีกว่า และกองเชียร์ของรัสเซียก็เอามาเป็นความหวัง ขอย้ำว่าตอนนี้ MiG-41 เป็นโครงการอยู่ในกระดาษนี้เท่านั้น และแอดมินคิดว่าบริษัทมิโกยันไม่น่าจะมีทุนในการพัฒนา MiG-41 ให้เกิดขึ้นจริงในเร็ววันนี้ได้นะครับ นอกจากเงินทุนแล้วนะครับ เทคโนโลยีเครื่องยนต์ก็เป็นปัญหาหลัก มิกยังผลิตเครื่องยนต์ขั้นสูงนี้ไม่ได้ นอกเสียจากว่ามิโกยันนะครับจะเอาเครื่อง MiG-31 นี่แหละครับไปจูนใหม่ แล้วก็นำมาใช้ ซึ่งมันก็ไปไม่ถึง4มักอยู่ดีแล้วครับ และความเร็วระดับนั้นนะครับ นักบินที่เป็นมนุษย์เนี่ยทนไม่ได้แน่ หรือว่าทนได้ก็ได้ไม่นานแล้วครับ ถ้าพิจารณาจากความเป็นจริง MiG-41 ตามสเปคมหาเทพยังทำนี้ไม่ได้ แต่ว่าที่มันเป็นข่าวนะครับ มาจากสื่อของบัลแกเรีย อ้างสื่อของรัสเซีย ซึ่งก็ไม่ได้ระบุที่มานะครับ อาจจะเป็นเพจของนายวลาดิเมียร์ที่ไหนก็ได้ นายเซอร์เกย์ที่ไหนก็ได้ นายอเล็กซานเดอร์ที่ไหนก็ได้ หรือว่านายปีเตอร์ที่ไหนก็ได้นะครับ ที่ทำเอามันสนองความต้องการของตัวเองนี้เท่านั้น ส่วนสื่อหลักของรัสเซียไม่รายงานในเรื่องนี้นะครับ